มาเรื่องแล้วครับ เกมพลิกครั้งใหญ่ ที่ท่านผู้ชมเห็นข่าวฮุนเซนออกมาโวยวาย ประกาศแบนสินค้าไทย ทั้งไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต หนังละคร ยันน้ำมันเนี่ยนะครับแหม่ดูเผินๆเหมือนเขาจะแข็งข้อกับเราใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาเก่งหรือเข้มแข็งอะไรเลย แต่มันคือเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของระบบที่กำลังจะพังพินาศจากข้างใน โอ้โห เบื้องหลังมันมีเรื่องเงินสกปรกมหาศาลหลักหมื่นล้านเหรียญเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเกมชิงสัมปทานน้ำมันกับมหาอำนาจตะวันตกซ่อนอยู่ เรื่องนี้ซับซ้อนและลึกกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาผ่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่พี่ๆหลายคนคงคาใจกันอยู่ครับ เรื่องที่ประเทศกัมพูชา อยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นมาประกาศแบนสินค้าไทยแบบไม่กลัวเจ๊ง ไม่กลัวประชาชนตัวเองเดือดร้อน เราจะมาดูกันครับว่าเกมสกปรกที่เขาเล่นอยู่เนี่ย ใครกันแน่ที่กำลังฉลาด และใครกันแน่ที่กำลังจนตรอก พี่ๆ คงได้ตามข่าวกันนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากมีเหตุปะทะกันเล็กน้อยตามแนวชายแดนจนมีทหารกัมพูชาเสียชีวิต ทางสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา กับลูกชายคือฮุนมาเนตที่เป็นนายก ก็ออกมาประกาศกร้าวเลยครับว่าจะหยุดนำเข้าสินค้าเชิงยุทธศาสตร์จากไทยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต น้ำมันก๊าซแถมยังลามไปถึงขั้นแบนละครและหนังไทยด้วย พี่ๆ หลายคนคงรู้สึกหงุดหงิดนะครับว่าทำไมเพื่อนบ้านเราทำแบบนี้ ดูเหมือนหาเรื่องเราชัดๆ ทั้งที่เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด แต่ที่มันน่าแปลกมากๆเลยก็คือ กัมพูชาเนี่ยพึ่งพาเราหนักมากนะครับ การทำแบบนี้มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า ยิงปืนใส่เท้าตัวเอง ชัดๆ เลยนะครับ ลองดูตัวเลขกันจะๆเลยนะครับ ข้อมูลจาก The Diplomat ระบุชัดเลยครับว่า การค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย มีมูลค่าสูงถึง สี่ พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือแสนกว่าล้านบาท โอ้โห แล้วถ้าดูข้อมูลจาก Bangkok Post นะครับ ปีที่แล้วเราส่งออกไปกัมพูชาเนี่ยสามแสนล้านบาท ยังไม่พอครับพี่น้อง แรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคน แล้วรู้ไหมครับว่าพวกเขาส่งเงินกลับบ้านเกิดปีละเท่าไหร่ เกือบ สามพัน ล้านเหรียญหรือราวๆหนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียว เงินก้อนนี้คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจระดับรากหญ้าของเขาเลยนะครับ เห็นไหมครับ การแบนสินค้าไทยมันดูไม่มีเหตุผลทางเศรษฐกิจเลยแม้แต่น้อย แล้วทำไมฮุนเซนถึงกล้าทำ เขาคิดอะไรอยู่ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ซึ่งคำตอบมันซ่อนอยู่ในความเน่าเฟะของระบบการปกครองของเขาเองครับ เอาละครับ เราจะมาผ่าสมการนี้กันทีละข้อนะครับว่าทำไมฮุนเซนถึงเล่นเกมเสี่ยงตายแบบนี้ได้ เรื่องจริงมันมีอยู่ สามสี่ เรื่องซ้อนกันอยู่ครับ หนึ่ง ม่านควัน เกมปลุกชาตินิยมกลบปัญหาภายใน เอาละครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องเข้าใจคือ การสร้างเรื่องทะเลาะกับไทยเนี่ยเป็นตำราเก่าที่ฮุนเซนใช้มาตลอดเวลาที่อำนาจสั่นคลอนครับ เขาทำแบบนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนในประเทศ ออกจากปัญหาปากท้องและความล้มเหลวของรัฐบาลตัวเอง พอมีเรื่องกับไทยปุ๊บ เขาก็จะปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาทันที บอกว่าแผ่นดินกัมพูชากำลังถูกรุกราน ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ เราจะเห็นว่าพอมีเรื่องปะทะกันปุ๊บ รัฐบาลกัมพูชาก็จัดม็อบคนเป็นหมื่นๆ เดินขบวนในพนมเปญทันที เพื่อสนับสนุนกองทัพและรัฐบาล นี่คือการแสดงละครฉากใหญ่ครับ เพื่อสร้างภาพว่าคนทั้งชาติหนุนหลังเขา ทั้งทั้งที่ความจริงแล้ว แม้แต่นายกของไทยเองยังเคยให้สัมภาษณ์เลยว่าฮุนเซนยอมรับกับเธอตรงๆว่า คะแนนนิยมของเขากำลังตกต่ำเพราะการหาเรื่องกับไทยจึงเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดในการเรียกคะแนนนิยมกลับคืนมา แต่พี่ๆครับ นี่เป็นแค่ฉากหน้า เป็นแค่ม่านควันเท่านั้น ของจริงมันลึกกว่านั้นเยอะมากครับ สอง รากฐานที่ผุพัง คอร์รัปชันและเส้นเลือดใหญ่จากธุรกิจสีเทา นี่คือหัวใจของทั้งหมดครับ เหตุผลที่แท้จริงที่ฮุนเซนเดือดร้านไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่เป็นเรื่องเงินครับ โดยเฉพาะเงินสกปรก ก่อนอื่นต้องให้เห็นภาพก่อนนะครับว่ากัมพูชาทุกวันนี้เน่าเฟะขนาดไหน องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ Transparency International เนี่ยเขาจัดอันดับดัชนีคอร์รัปชันปีล่าสุดออกมาแล้วครับ พี่ๆฟังให้ดีนะครับ กัมพูชาได้อันดับ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ได้คะแนนความโปร่งใสไปแค่ ยี่สิบเอ็ด เต็ม หนึ่งร้อย ยิ่งน้อยยิ่งโกงนะครับ ในอาเซียนนี่คือรองบ๊วยเลย เป็นรองแค่เมียนมาประเทศเดียวเท่านั้น แล้วเงินมาจากไหน คำตอบอยู่ในรายงานของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ รายงานฉบับนี้ชี้เปรี้ยงเลยครับว่า การคอร์รัปชันและการมีส่วนรู้เห็นของเจ้าหน้าที่รัฐในกัมพูชาเนี่ยมันแพร่ระบาดและฝังรากลึก โดยเฉพาะในระดับเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงครับ คนเหล่านี้แหละครับที่เป็นเจ้าของหรือได้ผลประโยชน์โดยตรงจากธุรกิจ online scam หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไปทั่วโลก และบังคับใช้แรงงานคนเป็นหมื่นหมื่นคน ทีนี้ภาพมันชัดเลยครับ สมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาที่ลี้ภัยอยู่ ออกมาแฉว่าธุรกิจสีเทาที่ควบคุมโดยมาเฟียจีนพวกนี้ สร้างรายได้ให้ระบบฮุนเซนปีละ หมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ สี่แสนล้านบาท ซึ่งมันเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ทั้งประเทศของเขาเลยนะครับ เงินก้อนนี้แหละที่หล่อเลี้ยงอำนาจของตระกูลฮุนและพรรคพวกมาตลอด พอทางการไทยเราเริ่มเอาจริงเอาจังปราบปรามแบงก์คอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทาตามแนวชายแดน มันก็เหมือนเราไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของระบบฮุนเซนโดยตรงครับ เงินสกปรกที่เคยหล่อเลี้ยงอำนาจกำลังจะหายไป เขาเลยต้องดิ้นรนสร้างเรื่องทะเลาะกับเราเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและตอบโต้ นี่ไม่ใช่เรื่องของความรักชาติเลยนะครับ แต่มันคือความตื่นตระหนกที่กำลังจะเสียผลประโยชน์มหาศาล สาม เกมเดิมพันสูง connection ฝรั่งเศสและน้ำมันอ่าวไทย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ การสร้างเรื่องทะเลาะกับไทยครั้งนี้ มันมีเกมซ้อนเกมที่ใหญ่กว่านั้นอีก นั่นคือเกมชิงสัมปทานแหล่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทย ในพื้นที่ทับซ้อนคางมาเลระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย มีการประเมินว่ามีแหล่งปิโตรเลียมมูลค่าสูงถึง สามแสนล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สิบ ล้านล้านบาท ซึ่งบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Total Energies เนี่ยเขาได้สิทธิ์สำรวจในพื้นที่ฝั่งกัมพูชามาตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้ว แต่ติดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกับไทยเลยทำอะไรไม่ได้ แล้วพี่ๆดูสิครับ มันบังเอิญไปไหม พอเกิดเรื่องทะเลาะกับไทยปุ๊บ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศส ก็โดดเข้ามาเสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจาทันที แถมยังบอกว่าจะเอาแผนที่สมัยอาณานิคมที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้ดูด้วย ซึ่งแผนที่พวกนี้ในอดีตมักจะเข้าข้างกัมพูชาอยู่แล้ว ในขณะที่กัมพูชาก็กำลังเร่งสร้างหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับฝรั่งเศส โดยเน้นเรื่องพลังงานเป็นพิเศษ นี่คือเกมซ้อนเกมครับ กัมพูชาสร้างวิกฤตชายแดนขึ้นมา เพื่อเปิดทางให้มหาอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศส เข้ามาแทรกแซงกดดันให้ไทยต้องยอมเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางมาเล เพื่อที่เขาและฝรั่งเศสจะได้เดินหน้าขุดเจาะแหล่งพลังงานมหาศาลนั่นได้ นี่คือการหาเรื่องเพื่อหวังผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่ามากครับ สี่. ปฏิกิริยาโลก เขาไม่ได้เข้าข้างกัมพูชา สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือฮุนเซนคิดว่าเกมนี้จะทำให้เขาดูแข็งแกร่ง แต่ในสายตานานาชาติเนี่ยเขากำลังดูแย่ลงเรื่อยๆครับ แม้แต่เพื่อนสนิทก็ยังไม่เอาด้วย ท่าทีของจีน รัฐบาลจีนออกมาพูดแบบกลางๆครับ บอกให้ทั้งสองฝ่ายอดทน อดกลั้น คุยกันดีๆ แต่ถ้าไปดูในโซเชียลมีเดียของจีน หรือบทวิเคราะห์จากนักวิชาการจีนอิสระเนี่ย โอ้โห คนจีนวิจารณ์ฮุนเซนยับเลยครับ เขาบอกว่าการที่ฮุนเซนเอาคลิปเสียงที่คุยกับนายกไทยมาปล่อย เป็นการกระทำที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ และทำลายความไว้เนื้อเชื่อถือ นักวิชาการจีนบางคนถึงกับวอนเลยนะครับว่า ความขัดแย้งนี้กำลังจะทำลายโปรเจกต์ Belt and Road ของจีนในภูมิภาคด้วยซ้ำ นี่แสดงให้เห็นชัดๆเลยครับว่า ขนาดพี่ใหญ่ที่คอยหนุนหลังอย่างจีนยังมองว่าฮุนเซนเล่นแรงเกินไปทำเสียเรื่อง ส่วนท่าทีของเวียดนามซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดอีกคน ก็ทำแค่ออกแถลงการสั้นๆ แบบเสียไม่ได้ บอกให้ทั้งสองฝ่ายแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี ทำไมเขาถึงเงียบขนาดนี้ บทวิเคราะห์จาก The Diplomat ชี้ว่า ปัจจุบันเวียดนามกับไทยมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างหนึ่ง คือกังวลเรื่องอิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายเข้ามาในกัมพูชามากเกินไป ดังนั้นเวียดนามจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเข้าข้างการกระทำที่ก้าวร้าวของกัมพูชา ที่สร้างความไร้เสถียรภาพในภูมิภาค การที่ทั้งจีนและเวียดนามต่างตีตัวออกห่างแบบนี้ มันแสดงให้เห็นว่ากัมพูชากำลังโดดเดี่ยวทางการทูตอย่างสิ้นเชิงครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการแบนสินค้าไทยของฮุนเซน ไม่ใช่การแสดงความแข็งแกร่งเลย แต่มันคือการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของระบบที่กำลังจนตรอกอย่างแท้จริงครับ เขากำลังเล่นเกมสามหน้าพร้อมกันคือ
ใช้ชาตินิยมเป็นม่านควันบังหน้า เพื่อปกป้องเงินสกปรกหลายแสนล้านบาท จากธุรกิจสีเทาที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของระบอบ และในขณะเดียวกันก็พยายามสร้างวิกฤต เพื่อลากมหาอำนาจตะวันตกเข้ามา กดดันไทยให้ยอมในดีลน้ำมันมูลค่ามหาศาล เขาคิดว่าเกมนี้จะทำให้เขามีอำนาจต่อรอง แต่กลับกลายเป็นว่าแม้แต่เพื่อนสนิทอย่างจีนกับเวียดนามก็ยังไม่เอาด้วย ในขณะที่ระบอบฮุนเซนกำลังสั่นคลอนจากภายในสู่ภายนอก ประเทศไทยเรายังคงแข็งแกร่งและมั่นคงครับ เกมนี้ใครจะอยู่ใครจะไป เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ แต่ที่แน่ ๆก็คือ เราไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต้องดิ้นรนครับ <laughs> เอาละครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ ที่ฮุนเซนแบนสินค้าไทย ไม่ใช่เพราะเขาเกลียดเรา หรืออยากรบกับเราครับ เพราะระบอบของเขากำลังจะพังจากข้างในครับคะแนนนิยมตกต่ำคอร์รัปชันรุนแรง รากของปัญหาคือคอร์รัปชันและธุรกิจสีเทาที่ทำเงินมหาศาลให้พรรคพวกตัวเอง พอไทยไปขัดขวางเส้นทางเงินสกปรก เขาเลยต้องสร้างเรื่องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและตอบโต้ พร้อมกันนั้นก็ใช้ความขัดแย้งนี้เป็นข้ออ้างในการดึงมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสเข้ามา เพื่อหวังผลประโยชน์เรื่องแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยมูลค่ามหาศาล และสุดท้าย นานาชาติ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างจีนกับเวียดนาม ก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยครับ ภาพรวมทั้งหมดนี้ ชี้ให้เห็นถึงความอ่อนแอของระบอบฮุนเซน และความแข็งแกร่งของประเทศไทยเราอย่างชัดเจนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ไลน์ at Kim Property Life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ